สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม อันนี้ต้นประดู่นะคะ ต้นประดู่วันนี้ได้มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เกือบประมาณ 10 15 ต้นนะ ค่ะเป็นทั้งต้นประดู่แล้วก็ ต้นยางนานะคะอันนี้เสร็จแล้ว เขตนี้มา แล้วก็มาถึงนี้ ยังไม่หมดนะคะและอันนี้น่าจะได้เอาลงอีกได้1ต้น1ต้น1ต้น2ต้น3ต้นนะคะ น่าจะลงได้อีก3ต้นอันนั้นต้นที่อาจารย์ปลูกไว้นะคือต้นตะเคียน ต้นตะเคียนนะคะ2ต้นใหญ่นะคะเกิดแล้ว เกิดสวยแล้วจริงๆแล้วอาจารย์อยากได้ต้นไม้เท่าต้นตะเคียนนะ เพราะเวลาเราลงปลูกแล้วเนี่ยมันเนี่ยแถวเนี้ยยาวเนี่ยจะต้องลงปลูกให้ยาวไปจนถึงนู่นเลย นะคะ ยาวไปจนถึงนู่นเลย แล้วก็คะนานี้อีกคะนานู้นอีกแล้วก็ปิดท้ายคะนานู้นอีก นะคะ ฉะนั้น มันก็ไม่ใช่เล่นเลยนะ แล้วก็คะนาข้างหน้าอีกนะคะแถวยาวมา ฉะนั้นอาจารย์ต้องการให้มันเกิดแถวยาวของ สวนของตัวเองก่อนนะ ในพื้นที่ของตัวเองก่อนให้มันเต็มก่อนเมื่อเต็มเสร็จแล้วเดี๋ยวจะค่อยขยาย ไปที่ของน้องสาวนะคะ ของน้องสิรินทราเดี๋ยวจะเอาของน้องสิรินทราจะลงให้สักประมาณ300ต้นนะคะ300ต้นนี้ก็เลิศแล้วแหละนะคะต้นละ 20,000 300ต้นเท่าไหร่ นะก็อย่างน้อยก็ เราไม่ต้องไปคิดว่ามัน <laughs> เป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรนะปลูกเอาไว้ให้เขาเติบโตนะคะเมื่อโตขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอนาคตจะจัดการเขาเองนะคะ อนาคตจะจัดการเขาเองนี่เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นต้นเล็กๆนะคะ จริงๆอาจารย์ก็ ไม่ อยากได้เท่าไหร่นะคะแต่อันนี้ได้มาแบบฟรีนะ ได้รับพระเมตตาจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะท่านบอกว่าที่ ของท่านเนี่ยมี ต้น ยางนาอยู่10กว่าต้นให้มาเอาทิ้งไว้เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรท่านว่าอย่างนั้นนะคะ ทิ้งไว้เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็เอาไป ปลูกไป โน่นนี่นั่นไปอย่างน้อยก็ไปลงดินไว้เขาจะเกิดไม่เกิดกันแล้วแต่เขาแต่ว่ามันเป็นรากเป็นมีรากมีอะไรแล้ว มันไม่เกิดไม่ได้หรอกค่ะมันต้องเกิดนะนี่เห็นไหม มันก็เกิดแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า เราเนี่ยอยากได้ต้นใหญ่ๆเพราะว่าปลูกไว้แล้วเนี่ยคนเขาจะได้ เมื่อเข้ามาในที่ของเราเขาจะได้รู้ว่าเนี่ยเราปลูกต้นไม้ไว้นะ ประมาณนี้นะคะ เราปลูกต้นไม้ไว้เราปลูกอะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยก็มันจะต้องมีหลักมี เสามี อะไรไว้แสดงสัญลักษณ์ว่านี่เจ้าของเขาปลูกต้นไม้ เอาไว้ในพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้ นะฮะเวลาคนเขาจะเอาวัวเอาควายหรือ เดินเข้ามาเขาก็จะได้ไม่ต้อง มาวุ่นวายกับ ที่ทางของเราอย่างน้อย เวลาอาจารย์มีเวลาว่างนะคะกลับมาบ้านมาหาแม่เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ2-3 วัน เราก็จะได้ถือจอบถือเสียมของเราถือปุ๋ยของเราลงมาแล้วก็มาถากตอนเย็น ตอนเช้าได้ประมาณร่องหนึ่งตอนเย็นนะแล้วก็ถากเอายงเอาหญ้าออกเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยเขาให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยนะ ในช่วงที่เวลาฝนมันกำลังจะลงจะอะไรอย่างเงี้ยเวลามัน ให้มันติดไปแล้วสักประมาณปีหนึ่งเนาะ แล้วก็มาถากใส่ปุ๋ยแล้วก็ปักเสาใหม่ ปีหนึ่งปักเสาครั้งหนึ่งปีหนึ่งปักเสาครั้งหนึ่งไปอะไรประมาณเนี้ย ก็สนุกดี อย่างน้อยกลับมาบ้านไม่ใช่มานั่ง เล่นเฉยๆกินข้าวเล่นเกม นอนดูเฟซบุ๊กไร้สาระนะคะ ไม่มีประโยชน์อะไร นะคะไม่มีบรรยากาศอะไรที่เป็น ความ ผูกพันความทรงจำที่ดีที่เราได้สร้างไว้ให้ดินของเรา ให้ที่ทางของเราเนี่ย มันก็ ดูไม่เข้าทีสักเท่าไหร่นะ อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่า มันควรจะต้องมีสตอรี่ อะไรของตัวเองบ้างอย่างน้อยเราปลูกไว้ใน ที่ของเรา ในนาของเรา นะมันเกิดไปทุกวัน นะวันหนึ่งข้างหน้ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ช่างมันแต่อย่างน้อยเนี่ยเรา ได้แสดงให้เห็นว่าเรา มาผูกพันเรามา เก็บเกี่ยวเรามา สร้างสรรค์ให้พื้นที่ของเราเนี่ยอย่างน้อยต้นไม้ลงก่อน เมื่อต้นไม้ลงแล้วนะคะ เราจะ ทำบ้านตามมาหรืออะไรตามมามันก็ได้อยู่เพราะหนึ่ง มันก็จะได้มีต้นไม้คอยปกคลุม สอง มันก็แสดงให้เห็นถึง ความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ที่เราจะมาอยู่ในอนาคต แล้วก็สามเวลาคนมาเยี่ยมเราโอ้โหมองไปไหนมีแต่ต้นไม้มีค่าอุ้ยนี่ต้นนี้อุ้ยต้นนั้นอุ้ยดีจังเลยเนาะ เวลาเขาเดินเข้ามาในที่ของเราเนาะ เขาก็เห็นต้นไม้เป็นรงเป็นร่ม ยืนคุยโทรศัพท์ ตรงร่มไหนก็ได้ นั่งคุยกันตรงไหนก็ได้อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยอยากจะทำเอาไว้นะคะนี่เห็นไหมมีน้ำแล้ว เนี่ย นี่บัวก็เกิดนี่อันนี้ผักนี่กินได้นะคะ ผักที่เกิดอยู่ใต้น้ำเนี่ยพวกนี้ผู้สาหร่ายพวกนี้กินได้นะคะ เดี๋ยว อาจารย์ขอใช้ระยะเวลาในการล้างมือล้างเท้าเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็จะ โอ้ ยังไม่ได้ปลูกต้น ไอ้นี่เลย นะฮะ โอเค